สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AUTO CRAZE Channel รถยนต์ในประเทศไทยที่อัปเดตข่าวสารและรีวิวรถหรู รถสปอร์ตและรถยนต์แห่งอนาคตแบบจัดเต็มอย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE ของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเร็วและความหรูหราที่คุณชื่นชอบ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่กับ Ferrari 275 GTB ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รังสรรค์ขึ้นด้วยความกล้าหาญและจินตนาการจากดีไซน์ยุค หกสิบ ผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว สองร้อยเจ็ดสิบห้า GTB ไม่ใช่แค่การนำอดีตกลับมาแต่เป็นการยกระดับตำนานให้เข้าสู่อนาคตด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างามและสมรรถนะที่ล้ำหน้า Ferrari สองร้อยเจ็ดสิบห้า GTB สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงเคารพความคลาสสิกแต่ปรับให้มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ถูกนำมาพัฒนาเป็นไฟเลดอัจฉริยะที่ตอบสนองสภาพถนนได้อัตโนมัติ ฝากระโปรงหน้าโค้งรับกับซุ้มล้อกว้าง แสดงถึงพลังและความสปอร์ตจากทุกมุมมอง บอดี้ด้านข้างถูกออกแบบให้ไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างชาญฉลาด ส่งผลให้การควบคุมรถแม่นยำมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นเดิมไว้แต่เพิ่มความดุดันด้วยชุดไฟท้ายเลดทรงเรียวแบบใหม่รวมถึงดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์พร้อมปลายท่อคู่ที่ดูโฉบเฉี่ยว ภายในห้องโดยสารของ Ferrari สองร้อยเจ็ดสิบห้า GTB สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหนังแท้เย็บด้วยมือสไตล์วินเทจแต่ออกแบบตามหลักสรีระให้เหมาะสมกับการขับขี่ในทุกระยะ หน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ควบคู่กับหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมการขับขี่หลายโหมดสามารถเลือกเปลี่ยนโหมดจาก Eco ไปจนถึง Race ได้อย่างสะดวกระบบเสียงภายในรถถูกพัฒนาโดยแบรนด์ระดับไฮเอนด์ให้เสียงที่คมชัดแม้ขับด้วยความเร็วสูง ในด้านสมรรถนะ Ferrari สองร้อยเจ็ดสิบห้า GTB สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 Hybrid Twin Turbo ขนาด หกจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดกว่า แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลัง ดี ซี ที แปด Speed ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วภายในเสี้ยววินาที รถสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สองจุดเจ็ด วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงล่างปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งทุกครั้ง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นคงแม้ในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมแรงบิดและการกระจายน้ำหนักอัตโนมัติที่ทำให้การขับขี่เฟอร์รารี่คันนี้คล่องตัวในทุกเส้นทาง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็จัดมาให้อย่างครบครัน ทั้งระบบเตือนการชนระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ เอ ไอ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดนอกจากนี้ Ferrari ยังได้นำซอฟต์แวร์อัจฉริยะเข้ามาใช้ควบคุมระบบต่างๆของรถทั้งการตั้งค่าภายในระบบนำทางอัจฉริยะไปจนถึงการอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ทำให้รถสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับของผู้ขับขี่และปรับให้เหมาะสมอยู่ตลอดเวลา Ferrari สองร้อยเจ็ดสิบห้า GTB สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่การคืนชีพของรถในตำนาน แต่คือการ reboot ให้เข้ากับโลกยุคใหม่อย่างแท้จริง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของ Ferrari ในมุมมองที่ทันสมัยขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาเสน่ห์คลาสสิกไว้อย่างครบถ้วน เหมาะสำหรับทั้งนักสะสมและผู้ที่ชื่นชอบความเร็วอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบนี้และอยากติดตามรถใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตาม AUTO CRAZE Channel ของเราในประเทศไทยเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถยนต์แห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ